เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาไหว้พระที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร จังหวัดสกลนครค่ะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เข้าไปไหว้พระด้านในและไปชมบรรยากาศของบริเวณรอบวัดกันค่ะ วัดที่นี่นะคะทำสวยงดงามมากค่ะ พื้นปูกระเบื้อง เป็นวัดใหญ่นะคะ สวยงามมากค่ะ พระธาตุเชิงชุม ปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสกลนครค่ะ องค์พระธาตุสร้างขึ้นเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ค่ะ
โอ้ วัด ปูกระเบื้องสวยเดินง่ายสบายคล่อง
ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธรูป หลวงพ่อพระองค์แสน เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสน งดงามมากค่ะ ประดิษฐานนะคะอยู่บนฐานสูง 1.35 เมตร มีความสูงจากฐานถึงยอดพระเมาลี 3.20 เมตร หน้าตักกว้าง 2 เมตรค่ะ ตุ๊กมาไหว้พระที่นี่นะคะ ช่วงเช้าๆค่ะ บรรยากาศดีอากาศยังไม่ค่อยร้อนมากค่ะ ไปไหว้พระด้านในพระอุโบสถกันค่ะ ใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดสกลนคร อย่าลืมแวะมาไหว้พระที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ